สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางตารางหวยไทยนะคะ นึกว่าลงให้แล้วนะคะ ยังไม่ได้ลงเลยเนาะ มาดูกันค่ะ ตารางสามตัวหวยไทยนะคะ แตกยากค่ะ ขนาดหวย มันไม่ใช่ระบบหวย เอ ไอ เหมือนพวกไอ้นี่เนาะ มันไม่รันเลขเดิมค่ะ มันเป็นหวยหมุน แต่ก็ขอให้เข้านะคะ เห็นแปดศูนย์สามแล้วก็ <laughs> หลอนค่ะ เห็น เห็นสามศูนย์ในตารางและแอดหลอนค่ะ เอาเด่นเราได้สามสี่ห้านะคะ งวดนี้โอ้เด่นถูกใจมากค่ะ หวยสัญจรนะคะ หวยสัญจรได้ยินข่าวว่าหวยสัญจรนะคะ ข้อมูลแอดถ้าไม่ผิดพลาดยังไงเนาะ มาดูกันนะคะ งวดก่อนนี้ตารางเราเข้าแค่เจ็ดหกนะคะ เข้าแค่เจ็ดหกเราไม่มีแปดนะคะ พลาดแปดไปเนาะ เนี่ยค่ะ ถ้ามันมา เนี่ยค่ะ ถ้ามันมามันจะมาตัวหลังอย่างนี้เลยค่ะ ถ้าแบบวัดดวงก็ลองเอาสี่คู่อย่างเงี้ยเนาะ เอามาดูงวดนี้นะคะ งวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนนะคะ หนึ่งกันยายนเป็นเดือนที่แอดรอคอยเลยค่ะ เพราะแอดจะจัดหนักจัดเต็มนะคะ แล้วก็มีในตารางซะด้วยค่ะ ห้าสองแปดนะคะ ในตารางมี ห้าแปดหกเก้า สองศูนย์สาม นะคะ ชัดเนาะ ห้าแปดหกเก้า สองศูนย์สาม นะคะ ตาราง แอดจับแปดคู่นะคะ ถ้ามีหกกับเก้าก็เพิ่มไปอีกค่ะ สูตรของแอดทำได้น้อยสุดแล้วค่ะ แปดคู่นะคะ ห้าสองแปดนะคะ ห้าสองหกนะคะ ห้าสองเก้า ก็กลับหัว ใครไม่อยากกลับหัวก็พิจารณาดูค่ะ เพราะตารางให้หกมานะคะ ส่วนตัวแอดกลับหัวค่ะ แถมยังแทนค่าศูนย์เป็นหนึ่งด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าออกมาแล้วเสียดายค่ะ แต่ถ้าไม่ออกนี่ก็จุกเหมือนกันนะคะ ห้าศูนย์แปดนะคะ ห้าศูนย์หก ห้าศูนย์เก้า นะคะ สามสองแปด สามสองหก นะคะ สามสองเก้า สามศูนย์แปด สามศูนย์หก สามศูนย์เก้า นะคะ มันอาจจะออกในตารางเป็นตัวอื่นก็ได้นะคะ แต่ว่าสูตรแอดก็จับได้แค่นี้ละค่ะ แปดคู่ แปดชุด ถ้ามีหกกับเก้าก็จะออกไปอีกนะคะ ก็จะเพิ่มไปอีกสี่ สี่ชุดนะคะ สำหรับสามตัวเนาะ ถ้ามันมานะคะส่วนมากถ้ามันมามันจะมาตรงๆชุดหลังเลยค่ะแอดสังเกตหลายงวดแล้วนะคะมันมาแต่ชุดหลังนะคะถ้าเข้านะคะถ้าตารางเข้านะคะ มันถ้าเข้าก็ ภาวนาเลยค่ะศูนย์หกถ้ามาศูนย์หก ศูนย์เก้านี่เรียกแอดเศรษฐีได้ได้เลยนะคะ ศูนย์หก ศูนย์เก้านะคะ ศูนย์แปดนะคะนี่ศูนย์แปดถ้ามันมาตัวหลังมันจะเป็นศูนย์หก ศูนย์เก้า ศูนย์แปด สองหก สองเก้า สองแปดนี่คือคู่ที่น่าวัดใจนะคะนี่คือคู่ที่น่าวัดใจนะคะสี่คู่แต่ว่าเพิ่มหกกับเก้าไปอีกเนาะ แล้วก็ถ้ามันมาคู่หน้านะคะมันมาเลขตัวหน้านะคะ ก็จะเป็นห้าศูนย์สามศูนย์นะคะห้าศูนย์สามศูนย์ ห้าสองสามสองนะคะ แต่ถ้าตัวข้ามฟากก็จะเป็นห้าหกห้าเก้าค่ะสามหกสามเก้านะคะ ห้าแปดนี่นะคะห้าแปดข้ามฟากก็คือเนี่ยค่ะข้ามมาอย่างนี้เลยค่ะห้าแปดสามแปดนะคะแต่ ถ้ามันทุกคนว่าหลายคู่ก็พิจารณาดูค่ะสี่คู่นี้น่าลุ้นค่ะถ้าเข้านะคะศูนย์หก ศูนย์เก้า ศูนย์แปด สองหก สองเก้า สองแปดค่ะ อันนี้แอดให้ตารางไปก่อนนะคะเลข เลขวิ่งลูดนะคะชุดวิ่งลูดชุดเจาะก็เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวก็ลงให้นะคะจะลงให้เลยเนาะเอาไปพิจารณาข้อมูลเสาร์อาทิตย์นี้จะลงข้อมูลหวยไทยให้ครบเลยนะคะพร้อมสูตรใหม่นะคะคิดค้นสูตรใหม่ได้อีกแล้วนะคะ เอสจดไว้แล้วค่ะกันลืมนะคะ ทำหลายสูตรเกินลืมสูตรค่ะ นี่นะคะเอาไปพิจารณาดูหรืออาจจะจับเอาเองก็ได้นะคะ อาจจะจับเอาเองบางท่านอาจจะชอบโอ้ยสองแปดหกนี่เนาะ โอ้ย โอ้แต่แอดเห็นศูนย์สามเลยศูนย์สามนี่นี่ นี่มีศูนย์สามนี่ มันจะออกไหมทุกคนศูนย์สามจะซื้อกันได้ไหมอ่ะ แต่ที่บ้านแอดก็ได้ได้ฉลากกันมาแล้วนะคะแต่ส่วนตัวแอดแอดก็ถ้าออกเลขกระแสก็คงไม่ได้ค่ะ ก็น่าจะไม่ได้แล้วค่ะเพราะรูดก็ไม่น่าจะได้แล้วนะคะเพราะเด่นเราสามสี่ห้านะคะเพราะว่าเด่นเราสามสี่ห้ายังไงแอดก็ต้องให้สามสี่อยู่แล้วเนาะ ถูกใจอีซอยแล้วสามสี่นี่ สามสี่ห้าโอ้ถูกใจแอดค่ะหวยสัญจรนะคะทุกคนอย่าลืมว่าหวยสัญจรอะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะหวยลาวพัฒนาสามศูนย์ซ้อนยังทำได้เลยนับภาษาอะไรกับหวยไทยนะคะ จักสิออกยังแล้วบาทนี้ หวยตารางก็มาสามศูนย์ซะด้วยสิซื้อยากค่ะ ไปซื้อออมสินผุนแล้ว เดี๋ยวจะลงออมสินให้อีกรอบนะคะ หาคลิปกันเจอไหมนะคะ ออมสินมาย้ายออกทุกวันที่หนึ่งแล้วเนาะ เออเดี๋ยวจะลงให้อีกรอบนะคะ แอดกลัวหาคลิปไม่เจอนะคะ อันนี้ก็เอาไปพิจารณากันดูนะคะอ้าวให้ให้ดูอีกรอบเนาะห้าแปดหกเก้าสองศูนย์สามนะคะห้าแปดหกเก้าสองศูนย์สามจับคู่แปดชุดตามสูตรนะคะห้าสองแปด ห้าสองหก ห้าศูนย์แปด ห้าศูนย์หกนะคะ สามสองแปด สามสองหก สามศูนย์แปด สามศูนย์หกนะคะ ก็กลับหัวเก้าเอานะคะ วิธีตัดเล่นในตารางนะคะ วิธีตัดเล่นในตารางจะเป็นศูนย์หก ก็กลับหัวเอาค่ะ ศูนย์แปด สองหก สองแปด นะคะ เราจะตัดกันอย่างนี้นะคะ ศูนย์ห้า สามศูนย์ ห้าสอง สามสอง ค่ะ ถ้าตัดตัวข้ามฟากก็จะเป็นห้าหก สามหก นะคะ ห้าแปด สามแปด ก็กลับหัวเก้าเอาค่ะทุกคน หรือถ้าไม่ชอบ เพราะว่าตัดเล่นในตารางแอดจะเอาตัวที่แอดจับนี้เป็นตัวตัดเล่นนะคะ ถ้าไม่ชอบอย่างนี้ก็ลองหาจับในตารางจะจับเองก็ได้ค่ะ ห้าสาม ห้าศูนย์ อะไรก็ว่าไป ห้าสอง เนาะ ห้าอะไรล่ะ แต่ถ้าชอบนะคะ ถ้าชอบ ห้าศูนย์หก โอ้ย แอดก็กลัวมันเป็น ห้าหนึ่งหก ห้าหนึ่งเก้า นะคะ สามศูนย์หก ก็จะเป็น สามหนึ่งหก สามหนึ่งเก้า ห้าหนึ่งแปด ห้าศูนย์แปด มันก็จะแทนค่าหนึ่งก็จะเป็น ห้าหนึ่งแปด ห้าหนึ่งเก้า สามศูนย์แปด ก็จะเป็น สามหนึ่งแปด สามหนึ่งเก้า ถ้าเข้านะคะ ถ้าเข้า ถ้าว่าสมมุติว่าหนึ่งจะมานะคะ ก็เอาไปพิจารณากันดูค่ะ เอาไปพิจารณากันดูแปลกนะคะ ในตารางไม่มีสี่ค่ะ อะไรก็ไม่แน่ไม่นอนเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อน ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ